เพชรบนท้องฟ้าซึ่งเป็นกลลวงของกลุ่มผู้หญิงผู้สร้าง
สวัสดีครับพี่ๆท่าน นี่ครับวัดพระธาตุภูเพ็กครับ
พระธาตุนารายณ์แจงแวงปราสาทหลังนี้จึงได้ ชื่อว่าปราสาทพระธาตุภูเพชร ตามชื่อดาวเพชร กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานแห่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2403 78 โอ้นานมาก
78ขึ้นได้ไหมครับเนี่ย
ขึ้นได้กรุณาถอดรองเท้าก่อนข้างบน
อ๋อ
ขึ้นได้ ทำไมไปทำคลิปก่อนก็ได้
สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เข้ามาดู นะครับ นี่ปราสาทภูเพ็กนะครับ นี่ครับ เข้ามาข้างในนะครับ นี่ครับ สวัสดีพี่ๆท่านครับ สวัสดีเด้อครับ ครับคุณ แล้ว ดู นี่นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่าย นะครับ นี่ครับเป็นปราสาทหินนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นปราสาทหินนะครับ นี่ครับ เป็นกล้อง นี่ครับ นี่นะครับขึ้นมาจุดสุดยอดแล้วครับ ปราสาทภูเพ็กนะครับปราสาทหิน โบราณนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นแม่กับผมนะครับ นี่ครับ ก้อนหินใหญ่ๆนะครับเลย มีรูด้วยนะครับ เขาขึ้นมายังไง เดี๋ยวพาชมรอบๆสวัสดีพี่ๆท่านนะครับ นี่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆเลยครับนี่ ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นเขื่อนครับอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงนู้นไกลๆนะครับ มีทางขึ้นมานะครับ นี่ครับ ปราสาทหินโบราณเลยครับก้อนบักใหญ่เลยครับขึ้นมาได้ยังไง นี่นะครับ ก้อนใหญ่มากครับ มีรูทุกก้อนนะครับ เนี่ยมีรูเจาะทุกก้อนครับ นี่ เป็นหลุมเป็นหลุมไปนะครับ นี่ก้อนใหญ่มากครับน่าจะ หลายตันครับเป็น10 ตันมั้งครับนี่ ก้อนนี้ เดี๋ยวพาเดินไป รอบๆครับ ไปได้ไหม พาพี่ๆได้ดูครับไลฟ์สดไม่มีสัญญาณครับขึ้นสูงสุดนี่ครับ นี่ครับ มีวัดพระธาตุภูเพ็กกับปราสาทหินปราสาทขอม ของโบราณครับ เดี๋ยวจะลื่นนะ ขออนุญาตด้วยครับ นี่ครับก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นด้านหลัง นะครับ นี่ครับ ด้านหลัง พาเดินดูสักหน่อยครับ นี่ ครับ นี่นะครับ ลื่นครับลื่น นี่ครับก้อนหินมีก้อนใหญ่ๆครับ จะตาลายนิดนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพา พี่ๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ พาชม นี่ครับ ร่มรื่นนะครับ สวัสดีพี่ๆท่านด้วยครับ ตรงนี้ก็มีพระ นะครับ นี่นะครับ จะไม่พาเดินไกลนะครับ นะครับ พาดูรอบๆนิดนึงครับ พาเดิน ต่อ นี่นะครับนี่นะครับ พาพี่ๆมาชม ข้างบนก็มีสระน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมจะพูดค่อยๆครับ กลัวเสียงดังรบกวนพระ นี่นะครับพาชม วิว ภูเพ็กครับ จุดนั่งชมวิวครับนี่ เป็นหน้าผา นี่ครับ เห็นจังหวัดสกลนคร นี่ครับวิว สวยนะครับ ข้างบนนี้ ไปตรงนู้นก็มีวัดอีกครับเขาลูกนู้น มีวัดอยู่บนหลังเขาครับ มีสระน้ำอยู่ข้างบนด้วยนะครับ กล้วยไม้ป่าก็มีครับเนี่ย ที่หล่นตุ๊บลงมา ฝนตกเพิ่งหยุดเช้านี้ครับแฉะครับ นี่นะครับ ต่อครับ นี่นะครับพี่อ่านเอาเองเลยครับ เดี๋ยวพาพี่ๆลง เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ <laughs> ให้ได้มาใหม่ นี่นะครับ สวัสดีพี่ๆท่านครับ นี่ทางลง ลงมานะครับเนี่ย <laughs> จะลงละ สวัสดีพี่ๆท่านครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูสักหน่อยครับ นี่วิวทางลงทางขึ้นอยู่นี่ครับ พี่ๆทุกท่าน สูงจุดสุดยอดเลย นี่นะครับ ดูวิว <sighs> สวยมากครับ วิวอาจจะตาลายหน่อยหนึ่งครับ มือไม่นิ่งครับ สวัสดีพี่ๆท่านครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ สวยครับ วิวตรงนี้ครับ อันนี้ย้อนแสงนะครับ นี่ครับ ถ่ายทางลง ทางลงนิดนึงครับ นี่ครับบันไดครับ นู่นครับบันได <laughs> ชันมาก ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามานะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวติดตามคลิปขาลงครับ ไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย ติดตามคลิปขาลงครับ คลิป 2ครับ